เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตส่งผลให้ปัจจุบันยังคงอยู่ และเมื่ออดีตเปลี่ยนไป ปัจจุบันและอนาคตก็เปลี่ยนไปด้วย เรียกได้ว่าอดีตนั้นเป็นพ่อของกาลเวลา และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ ก็มีชื่อเรื่องว่า The Visitor from the Future 2022 ที่โรงงานนิวเคลียร์ของบริษัทแอ็กโซมาโคเครื่องปฏิกรณ์หนึ่งถูกกลืนหายไปในเปลวไฟรังสี โดรนจึงรีบบินไปตรวจสอบสถานการณ์ สถานการณ์สร้างความตึงเครียด พนักงานก็วิ่งหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ช่างเทคนิคสองคนพยายามอย่างหนัก เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องปฏิกรณ์ระเบิด แต่พวกเขาตกลงกันไม่ได้ว่าจะกดปุ่มไหนดี ระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงิน ทันใดนั้นเอง นักเดินทางข้ามกาลเวลาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาพยายามให้คำแนะนำพนักงานเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำต่อไป แต่เพราะกระจกเก็บเสียงทำให้พนักงานไม่ได้ยิน เขาจึงเดินเข้ามาใกล้แล้วก็บอกว่าให้กดปุ่มอย่างสีเหลือง ถึงแม้ช่างสองคนจะไม่แน่ใจก็ตาม ในไม่ช้า ตัวแทนสองคนของตำรวจกาลเวลาก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาพยายามเข้าจับกุมชายคนนั้น แต่ว่าชายคนนั้นก็หายตัวไปได้ทันเวลา ตำรวจบอกวิศวกรว่าอย่าไปเชื่อชายคนนั้น ให้กดปุ่มสีน้ำเงินซะ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็หายตัวไปในลำแสงสีฟ้าวิศวกรไม่รู้จะเชื่อใครดี แต่สุดท้ายเขากดปุ่มสีน้ำเงิน หลังจากที่กดปุ่มสีน้ำเงิน ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ต่างๆจะดีขึ้น แต่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็ยังระเบิด หลายปีก่อน ตัวแทนรัฐบาลชื่อกิลเบิร์ต อลิเบอร์กำลังจะอนุมัติก่อสร้างโรงงานนิวเคลียร์ที่ขัดแย้งกับประเทศจีน ในระหว่างแถลงข่าวเขาได้อธิบายว่าสิ่งนี้จะทำให้ผู้คนมีงานทำมากขึ้น และพลังงานนิวเคลียร์เป็นทางเลือกพลังงานสะอาดที่สุดแล้ว จากห้องโถงนักกิจกรรมเชิงนิเวศ ชื่ออลิสเจอประท้วงว่าบริษัทนี้ใช้เทคโนโลยีที่ล้าสมัย ซึ่งมันจะทำให้เกิดความเสียหายมหาศาลในอนาคต จากนั้นรปภ.ก็ได้นำตัวอลิสและคนที่เห็นด้วยกับเธอออกไปจากที่ประชุม ไปยังสถานีตำรวจ เพื่อนเธอแนะนำให้โพสต์วิดีโอที่เราถูกจับลงโซเชียล แต่อลิสบอกว่าควรดึงความสนใจไปที่การก่อสร้างโรงไฟฟ้ามากกว่าพวกเรา ต่อมาไม่นาน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาปล่อยตัวอลิสบอกว่าพ่อแม่มาประกันตัวเธอแล้วทำให้เพื่อนของเธอนั้นตกตะลึง เนื่องจากผู้ปกครองของเธอก็คือกิลเบิร์ตคนที่อนุญาตให้มีการก่อสร้างโรงงานนิวเคลียร์ระหว่างทางกลับบ้านกิลเบิร์ตก็ตำหนิลูกสาวบอกว่าทำตัวเหมือนแม่ ซึ่งแม่ของอลิสที่เสียไปแล้ว ก็เป็นนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม อลิสบอกเขาเกี่ยวกับชื่อเสียงที่ไม่ดีของเอ็กโซมาโคซึ่งบอกไปในว่าพ่อของเธออาจจะรับส่วย หลังจากลงจากรถเพื่อนของอลิสก็โทรมาจากสถานีตำรวจ บอกว่าเธอโกหกเรื่องพ่อ เพื่อให้เพื่อนยกโทษให้ เธอต้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของพ่อ และหาหลักฐานว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายกับบริษัทเอ็กโซมาโคไม่เช่นนั้น พวกเขาจะโพสต์วิดีโอและให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นลูกของใคร อลิสก็จำใจต้องทำในเย็นวันนั้นกิลเบิร์ตก็ได้ดื่มเหล้าพร้อมกับดูวิดีโอของภรรยาที่เสียชีวิตเขารู้สึกเศร้าจึงปิดแล็ปท็อปแล้วไปนอนซึ่งตอนนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อลิสบุกเข้าไปในบ้านคือเป็นพ่อลูกกันเข้ามาปกติไม่ได้หรอวะเธอได้เจอกับนักเดินทางข้ามกาลเวลาที่พยายามจะขโมยแล็ปท็อปของพ่อเธอชายคนนั้นพยายามจะอธิบายแต่อลิสก็ปาขวดใส่หัวเขาจนหลับเสียงที่ดังทำให้กิลเบิร์ตตื่นและลงมาข้างล่างอลิสบอกว่าเธอมาเพื่อขอโทษแต่กลับเจอชายคนนี้พยายามขโมยของแต่กิลเบิร์ตสงสัยว่าสองคนนี้นั้นร่วมมือกันกิลเบิร์ตเลยขู่ว่าจะแจ้งตำรวจทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาที่สนามหญ้า เมื่อชายคนนั้นได้สติเขาก็พยายามอธิบายว่าไม่ควรก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในขณะเดียวกันตำรวจก็ยิงปืนเข้ามาทำให้กิลเบิร์ตนั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาในตอนที่ตำรวจบุกเข้ามานักเดินทางก็ได้ให้อลิสกับพ่อไปยังอนาคตเธอตื่นขึ้นมาในสุสานใต้ดินที่ไม่รู้จักเธอพยายามเอาตัวรอดและวิ่งไปที่ปลายอุโมงค์เมื่อออกมาเธอก็ได้เห็นสภาพเมืองหลังโลกล่มสลาย อลิสค่อยๆหมดสติด้วยความตกใจแต่มือใครบางคนมาคว้าเธอไว้อีกด้านตำรวจกาลเวลาก็กลับไปที่สำนักงานใหญ่พวกเขาถูกตำหนิเพราะทำภารกิจล้มเหลวโดยหัวหน้าชื่อคอนสแตนต์พวกเขาจับนักเดินทางข้ามกาลเวลาไม่ได้ซึ่งเป็นอาชญากรหลักและเขาอาจสร้างความปั่นป่วนในกาลและอวกาศและจากนี้ไปหลุยต้องเป็นหัวหน้าปฏิบัติการปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ก็มาจากการตัดสินใจในอดีตของคุณถ้าคุณกดไลค์แล้วเปลี่ยนอดีตได้คุณจะเปลี่ยนมันหรือไม่อลิสตื่นขึ้นมาในห้องเน่าๆและเธอก็ได้ยินเสียงพ่อของเธอจากห้องข้างๆเธอพูดคุยและมั่นใจว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในคุกและตอนที่พวกเขากำลังงงอยู่นั้นผู้ชายที่ชื่อราฟก็เดินเข้ามาเขาแนะนำให้อลิสกินอะไรสักหน่อยแล้วก็อธิบายว่าที่เนี่ยไม่ใช่คุกมันเป็นห้องนอนของเขาเองแล้วก็แนะนำให้พวกเขาอยู่ที่นี่ไม่ควรออกไปข้างนอกและเขาเองก็จำเป็นต้องอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 21 ราฟจึงแนะนำให้อลิสไปคุยกับเขาต่อในห้องทดลองซึ่งที่นั่นก็มีคนรอเขาอยู่หลังจากนั้นราฟก็พาตัวพ่อของอลิสมาด้วยซึ่งพ่อก็ขู่ว่าจะลงโทษพวกเขาให้หมดชายอีกคนชี้ไปที่ประตูแล้วบอกว่าอยากออกไปก็ไปเลยกิลเบิร์ตกดปุ่มและประตูก็เปิดออกและเบื้องหน้าพวกเขาก็ปรากฏว่ามันมีฝูงซอมบี้ กิลเบิร์ตจึงรีบปิดประตูด้วยความหวาดกลัวและนักเดินทางก็บอกว่าผมลืมเล่าเรื่องซอมบี้และหลังจากนั้นสมาชิกแก๊งคนที่3ดร.เฮนรี่ก็ปรากฏตัวขึ้นเขานั่งลงและอธิบายว่าซอมบี้พวกเนี้ยเกิดขึ้นเนื่องจากการแผ่รังสีซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการระเบิดของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อลิสก็บอกว่าเธอพูดถูกแต่กิลเบิร์ตก็ไม่ยอมรับว่าเรื่องนั้นจะทำให้เกิดเรื่องนี้ในอนาคตเพื่อเป็นการพิสูจน์พวกเขาจึงเคลียร์ฝูงซอมบี้และแนะนำให้ออกไปเดินเล่นในรถหุ้มเกราะคันเก่าๆพวกเขาถูกพาไปชมถนนที่พังทลาย ขับมาสักพักพวกเขาก็หยุดรถแล้วลากกิลเบิร์ตเข้าไปดูนั่นไงสถานที่ท่องเที่ยวเมฆรังสีขนาดใหญ่โคจรรอบโลกทุกๆ70 ปีทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ใหญ่ขึ้นคราวนี้ก็ไม่มีใครรอดหลังจากเห็นว่าโลกเปลี่ยนไปยังไงกิลเบิร์ตก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนผิดเมื่อกิลเบิร์ตยอมรับนักเดินทางก็จะจัดการต้นเหตุอลิสพยายามปกป้องพ่อของเธอและขอให้พวกเขาใช้วิธีอื่นปกป้องมนุษยชาตินักเดินทางบอกว่าการขโมยข้อมูลของผู้มีอิทธิพลแล้วก็เอามันไปแฉเรื่องที่ไม่ดีทางการเมืองก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องทำเพราะตำรวจกาลเวลาจะออกค้นหาพวกเขาเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงลาฟจึงเสนอทางเลือกอื่นเพื่อไม่ให้ตำรวจกาลเวลาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นจากภายในมากกว่าภายนอกเมื่อเป็นเช่นนั้นมนุษยชาติก็สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ด้วยตัวเองดร.เฮนรี่ก็เห็นด้วยเวลามันพูดถูกอลิสยังย้ำว่าพ่อของเธอสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เขาไม่ใช่ข้าราชการที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองเสมอไปนักเดินทางก็เห็นด้วยแต่เขาก็เตือนว่าถ้าตำรวจกาลเวลามาพบพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างในขณะเดียวกันตำรวจกาลเวลาก็เดินทางมาทำลายห้องแลบระหว่างเดินทางอลิสก็บอกว่ามีเพียงแม่ของเธอเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนพ่อได้คนพวกนั้นก็บอกกลับทันทีว่าพวกเขาจะไม่ช่วยแม่ของเธอเพราะในกรณีนั้นอลิสอาจจะไม่ได้เกิดมาเธอจะมีชีวิตอยู่ในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งต่อมาเฮนรี่กลับไปที่ห้องแลบในขณะที่คนอื่นก็ไปเที่ยวผับอลิสกับพ่อก็มาพูดคุยกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ลาบอกถึงความฉลาดของอลิสและเสนอให้เอาเธอเข้าร่วมแก๊งแต่แล้วก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นระหว่างกิลเบิร์ตและอลิสทุกคนที่ได้ยินจึงรู้ว่ากิลเบิร์ตเป็นต้นเหตุของเมฆกัมมันตภาพรังสีเมื่อผู้คนเริ่มโกรธกิลเบิร์ตก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเครื่องดื่มฟรีกินให้เต็มที่และเขาก็ใช้จังหวะนั้นหนีออกจากผับเมื่อพวกเขาออกมายังด้านนอกก็พบกับฝูงซอมบี้พวกเขาจึงจะพาทีมว้าไปยังอีกมิติหนึ่งแต่โชคร้ายอุปกรณ์ของเขาบอกว่าแบตใกล้จะหมดแล้วทันใดนั้นก็ปรากฏแก๊งที่มีผู้นำชื่อลีดวีเซลได้เข้ามาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจซอมบี้ในขณะเดียวกันก็มีการโจมตีของตำรวจกาลเวลาที่ห้องแลบแต่ว่าเฮนรี่ก็เห็นพวกเขาก่อนจากกล้องวงจรเขาเก็บของและเปิดโหมดทำลายตัวเองก่อนจะออกจากห้องแล้วทันใดนั้นเองเสียงระเบิดดังสนั่นก็ดังขึ้นมันทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ในห้องแลบที่ถูกทำลายตำรวจพบแผนที่ของที่ซ่อนอีกด้านหนึ่งพวกของอลิสก็ไปถึงที่ซ่อนที่เป็นชุมชนลาฟแนะนำให้อลิสเข้าร่วมแก๊งของพวกเขาแต่นักเดินทางอีกคนก็อธิบายให้ลีดวีเซลฟังว่าเขาไม่ต้องการพาคนพวกนั้นมาที่นี่เพราะว่าดูแล้วไม่น่าไว้ใจเธอบอกว่าผู้คนควรได้รับโอกาสไม่ใช่ถูกกำจัดระหว่างที่พวกเขากำลังกินอาหารเฮนรี่ที่ถูกไฟไหม้ก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะเขาบอกว่าตำรวจกาลเวลากำลังจะมาที่นี่ไม่นานพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นลีดวีเซลซึ่งสั่งให้เด็กๆเข้าประจำที่พวกเด็กๆเริ่มล้มโต๊ะและใช้อาวุธที่เป็นหินขว้างปาใส่ศัตรูตำรวจกาลเวลาจึงตอบรับด้วยการปาระเบิดขว้างกลับไปดร.เฮนรี่ก็กระโดดรับไว้อย่างกล้าหาญ ชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายทำให้เห็นว่าดร.เฮนรี่นั้นเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ด้วยความโกรธนักเดินทางก็คว้าปืนจะยิงใส่กิลเบิร์ตอีกครั้งโดยเขาขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกลุ่มของเด็กๆไม่อยากเห็นให้มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นดังนั้นเขาจึงค่อยๆลดอาวุธลงแล้วก็โดนช็อตจากตำรวจกาลเวลาลาฟที่พยายามจะสวนกลับก็โดนด้วยเช่นกันวีเซลจึงสั่งให้พวกเด็กๆยอมแพ้ตำรวจกาลเวลาถอดหมวกออกและบอกว่าพวกเขาไม่ได้มาทำร้ายพวกเธอตำรวจจับตัวนักเดินทางและลาฟแล้วก็พาตัวกิลเบิร์ตกับอลิสออกไปที่สำนักงานใหญ่คอนสแตนต์ขอบคุณอลิสที่ช่วยพวกเขาจับอาชญากรอันตรายแต่อลิสเชื่อว่าพวกของลาฟมาเพื่อช่วยโลกในขณะที่ตำรวจกาลเวลาไม่ได้ช่วยโลกดีขึ้นด้วยซ้ำเธอเชื่อว่าสามารถช่วยมนุษยชาติได้โดยไม่ต้องเดินทางข้ามกาลเวลาก็แค่ต้องกลับไปขโมยข้อมูลในแล็ปท็อปของพ่อคอนสแตนต์ก็รับประกันว่าเธอจะทำให้สำเร็จคอนสแตนต์ออกจากห้องแล้วอลิสในอนาคตก็เข้ามานั่งเธอบอกกับอลิสในปัจจุบันว่าการขโมยแล็ปท็อปของพ่อไม่ใช่ความคิดที่ดีนักเธอบอกว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีได้ถ้าผู้คนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอยังบอกอีกว่าพ่อจะเสียชีวิตในไม่ช้าเพราะว่าเริ่มดื่มหนักจากที่แม่ของพวกเราเสียชีวิตดังนั้นเธอจึงแนะนำให้อลิสในปัจจุบันใช้เวลาอยู่กับพ่อให้มากที่สุดตำรวจกาลเวลาได้พาตัวอลิสและกิลเบิร์ตกลับมายังปัจจุบันในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมตอนเช้าก่อนไปทำงานกิลเบิร์ตก็มองแล็ปท็อปบนโต๊ะจากนั้นเขาก็มองเข้าไปยังห้องในวัยเด็กของอลิสซึ่งตอนนั้นเธอก็แกล้งทำเป็นหลับอยู่ในอนาคตนักเดินทางข้ามกาลเวลาและลาฟก็ถูกจับตัวมาที่ห้องคอนสแตนต์เธอประกาศว่าพวกเขาต้องชดใช้ความเสียหายที่พังทลายไปทั้งหมดนักเดินทางก็ตอบกลับว่าจริงๆผมมาช่วยผู้คนไว้มากมายแต่คุณน่ะไม่รู้อย่างที่เขาพูดเมื่อเขาข้ามเวลาสำเร็จเวลาก็จะถูกรีเซ็ตและตำรวจกาลเวลาก็จะจำอะไรไม่ได้มีเพียงคนที่เดินทางข้ามกาลเวลาเท่านั้นที่จะรู้ความจริงคำพูดของนักเดินทางข้ามกาลเวลาทำให้ตำรวจเริ่มสับสนคอนสแตนต์จึงโกรธและบอกว่าอย่าไปไว้ใจคนพวกนี้สำหรับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นพวกเขาจะถูกขังไว้ในโฮซึ่งเป็นคุกที่ไม่มีเวลากลับมาปัจจุบันกิลเบิร์ตก็ออกไปเซ็นสัญญากับเอ็กโซมาโคแต่อยู่เขาก็เปลี่ยนใจไม่ยอมไปเมื่อกลับมาบ้านอลิสก็ถามว่าทำไมพ่อไม่ไปเซ็นสัญญาคือพ่อก็แค่อยากใช้เวลาทั้งวันอยู่กับลูกนะที่สำนักงานตำรวจก็ได้รับสัญญาณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของเวลานักเดินทางจึงอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภายในของกิลเบิร์ตและไม่สามารถแทรกแซงได้ด้วยความโกรธคอนสแตนต์จึงบอกว่าเธอทำได้ทุกอย่างเธอสั่งให้คนของเธอไปตามหากิลเบิร์ตแล้วก็บังคับให้กิลเบิร์ตเซ็นเอกสารและถ้าเขาปฏิเสธก็กำจัดลูกสาวของเขาซะหลุยจึงแย้งขึ้นมาว่าเอ้ยทำแบบนั้นมันผิดกฎหมายนะแต่เธอก็ไม่สนใจแล้วก็บอกว่าให้เอานักโทษไปขังที่โฮด้วยแล้วหลุยก็พาพวกเขาไปในอนาคตเมฆกัมมันตภาพรังสีก็ขยายตัวเข้าใกล้ที่ซ่อนลับวีเซลขอให้เฮนรี่ที่ถูกแยกชิ้นส่วนอยู่ทำอะไรสักอย่างตำรวจกาลเวลาบุกไปที่บ้านกิลเบิร์ตและพาตัวเขาไปเพื่อบังคับเซ็นเอกสารคอนสแตนต์รู้สึกไม่ไว้ใจหลุยเธอจึงส่งเจ้าหน้าที่อีกคนไปดู ในวินาทีสุดท้ายหลุยตัดสินใจเปลี่ยนข้างและปล่อยให้เจ้าหน้าที่คนตกลงไปในหลุมหลุยปล่อยตัวนักโทษโดยหวังว่าถ้าทำสำเร็จก็จะไม่มีใครจำเรื่องนี้ได้ลาฟก็บอกว่าเธอเองก็จะจำไม่ได้เช่นกันแต่เธอก็ช่วยพวกเขาไปแล้วตามแผนลาฟก็ควรช่วยอลิสด้วยนอกจากนี้พวกเขาจะต้องช่วยกิลเบิร์ตส่วนหลุยจะจัดการคอนสแตนต์เองลาฟปรากฏตัวต่อหน้าอลิสด้วยความตกใจวิกเตอร์ก็เลยต่อยหน้าเขาไปทีอีกด้านหนึ่งนักเดินทางก็ย้ายไปยังรถของกิลเบิร์ตอีกด้านหลุยก็มารายงานว่างานเสร็จแล้วแต่คอนสแตนต์ก็สงสัยว่าไอ้คนที่ส่งไปมันอยู่ที่ไหนทันใดนั้นก็มีเสียงแจ้งมาว่านักโทษได้หนีไปแล้วคอนสแตนต์จึงรีบปิดไฟในห้องแล้วก็โจมตีหลุยที่กำลังสับสนกลับมาที่ปัจจุบันลาฟก็ได้ฟื้นคืนสติและเขาก็ teleport จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งทำให้ตำรวจกาลเวลาไม่มีโอกาสยิงเขาที่รถของกิลเบิร์ตตำรวจก็เข้าไปดูว่าไอ้คนที่มาเนี่ยมันตายหรือยังทันใดนั้นนักเดินทางก็คว้าขาตำรวจแล้วก็ย้ายไปที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่เจอคิงแมนแน่นอนเมฆได้ขยายตัวใกล้เข้ามาที่ซ่อนวีเซลจึงบอกให้เฮนรี่รีบทำอะไรสักอย่างแต่เขาก็บอกว่าผมไม่มีเวลาพอจะสร้าง time machine แล้วก็ตัดมาที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งตำรวจและนักเดินทางข้ามกาลเวลาก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพราะพวกเขาถูกโจมตีด้วยระเบิดทางอากาศดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่ารอดหลังจากอลิสและลาฟเอาชนะตำรวจเธอก็โทรหาพ่อแล้วคอนสแตนต์ก็ปรากฏตัวแย่งโทรศัพท์ของกิลเบิร์ตออกมารับเองเธอบอกว่านักเดินทางข้ามกาลเวลาของเธอถูกจับแล้ว ทางด้านที่ซ่อนลับเฮนรี่ก็ประกาศว่าเขาไม่สามารถสร้าง time machine ได้ทันเวลาเด็กๆรอคอยความตายในขณะที่กิลเบิร์ตกำลังลงนามเซ็นเอกสารแต่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นปรากฏว่าลาฟและอลิสถูกส่งไปยังช่วงเวลาที่เธอเกิดอลิสได้ใช้ปืนจ่อไปที่หมอและบอกให้เขาช่วยชีวิตแม่ของเธอ นักเดินทางอธิบายว่าอลิสกำลังจะลบตัวเองออกจากไทม์ไลน์เธอเลือกที่จะให้แม่มีชีวิตต่อไปแม่อลิสที่กำลังคลอดลูกนั้นได้เห็นลูกสาวที่โตแล้วเธอเป็นใครอลิสก็บอกว่าเธอไม่ใช่ใครเลยหลังจากเหตุการณ์ต่างๆค่อยๆหายไปกิลเบิร์ตก็ตะโกนออกมาว่าเขาไม่อยากสูญเสียลูกสาวไปเลยเขากลัวที่จะลืมเรื่องราวของเธอแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาในห้องครัวเขาเจอหน้าอลิสแล้วก็ถามว่าอลิสนี่เป็นใครภรรยาบอกว่าอลิสเป็นลูกของน้องสาวซึ่งเขาเสียชีวิตระหว่างคลอดลูกกิลเบิร์ตก็นึกขึ้นได้ว่าเขาต้องเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างภรรยาจึงบอกว่าคุณเซ็นทุกอย่างแล้วแล้วก็หยิบหนังสือพิมพ์มาให้ดูในหนังสือพิมพ์มันก็มีข่าวเกี่ยวกับกิลเบิร์ตเปิดตัวพลังงานโครงการหมุนเวียนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในขณะที่นักท่องเวลาตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัวด้วยความสงสัยของทุกคนดร.เฮนรี่จึงอธิบายว่าสมองกำลังประมวลผลถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในเส้นเวลาใหม่เมื่อนักเดินทางถามถึงกัมมันตภาพรังสีวีเซอร์ก็บอกว่ามันไม่มีนะเฮนรี่จึงบอกว่ามีตำรวจคนหนึ่งช่วยเราไว้เธอจำเรื่องทุกอย่างได้ต่างจากเพื่อนร่วมงานของเธอตอนนี้พวกเขาดูเหมือนว่าจะอยู่ในอีกหนึ่ง Parallel World ในระหว่างสังสรรค์ดร.เฮนรี่ก็อธิบายว่าอลิสสร้างความขัดแย้งในเส้นเวลาอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วอลิสก็มาที่โต๊ะอาหารเธอบอกว่าเธอจำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำเธอยกเลิกการเกิดของตัวเองแต่เธอก็ไม่ได้หายไปไม่เช่นนั้นการช่วยเหลือของเธอก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเธอไม่ได้เกิดมาดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นโลกคู่ขนานสำหรับผู้ที่เดินทางข้ามกาลเวลาได้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คุณคิดว่าการเดินทางข้ามกาลเวลามีอยู่จริงหรือไม่สำหรับวันนี้ FastStoryTH ก็สวัสดีครับ